สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้เราก็คง พามาพบมาเจอเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดครับ ดูครับโอ้โหเสี่ยเต้ย ลงไปข้างล่างนะครับกวาดขี้โคลนออกแล้วล้วงดิน ทางน่าจะไม่มีปัญหานะสำหรับทางเพราะว่าบ่อลูกนี้ มีลูกรังพร้อมอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา อ่ะหกล้อดำก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู หัวหน้าเบิร์ดขึ้นบ่อที่จะขึ้นไหวไหม แหม ขึ้นแบบเบิร์ดเบิร์ดครับหรือขึ้นแบบสบายๆฮะนี่ขึ้นไปแล้ว อาจารย์เหวียงทำอะไรอ่ะ คนคนนี้โอ้โหกินได้ตลอดเวลา <laughs> หิวเก่งครับ เป็นคนที่หิวเก่งกินได้ตลอดเวลากินได้เรื่อยๆเอาแล้วเอาคุสีเหลืองไปนี่แสดงว่ามีปลาไหลแน่นอนเลยตาใช่ไหม เขาได้ปลาเลย ได้กี่ตัว ได้ปลาไหลหนึ่งตัว แหมแล้วก็บอกว่าสูบน้ำจับปลาไปหมดแล้วไม่มีปลาเหลือ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูดิ ตาว่า ได้ปลาไหลฮะ จะปลาไหลตัวใหญ่เท่ากับ หัวหน้าโจหรือเปล่าเมื่อวานนี้ผมไปหาหัวหน้าโจได้ปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปดูฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ <laughs> ตัวแค่นี้ก็ยังจับมาเนาะเสี่ยเต้ย โอ้ เดี๋ยวผมจับให้ดูฮะ ตัวใหญ่มากเลยฮะโอ้ ไอ้นี่มันลูกปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ยปล่อยไปเถอะ ไอเราก็นึกว่าตัวใหญ่เหมือนของหัวหน้าโจย โอ้ยตัวนิดเดียว <laughs> อ่ะยังมานะจับมาอีก นี่ฮะสภาพบ่อเก่าครับ เต็มไปด้วยขี้โคลน น้ำ นี่ แต่ขี้โคลนไม่หนานะอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนเองครับแล้วก็เจอชั้นดินดาน นี่เห็นไหม ลูกรังเพียบเลย เดี๋ยวไปดูด้านนู้นดีกว่าครับ โอ้โหดู สวยไหมคุณตา
สวยครับ
แต่งสวยไหม
ต้องการความลึก
ต้องการความลึก
ครับ
เอาไว้เก็บน้ำใช้
ครับ
นี่ลึกพอใจยัง
ใจแล้ว
พอใจแล้ว เอาขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่า ตาว่าสวยดีฮะ ลึกดี อยากได้น้ำครับ อ่า เสี่ยเต้ยจัดให้ฮะ นี่ โอ้โห บ่อเก่า ทำให้เป็นบ่อใหม่ สุดยอดเลยฮะ อ่ะเต็มแล้วครับดูทางขึ้นชันๆ แต่ยังว่าแหละมันปี ลูกลังด้วยมันก็เลยแน่นแข็ง อ่ะทำไมมันไม่ตรงหรือไง นี่เสี่ยเต้ยทาให้มันตรงฮะนี่ โดยการยืน ยืนอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วอุงกีเอื้อมมาครับนี่ขูดให้ตรงเลยนี่ เล็กๆน้อยๆแกก็เอานะ สำหรับหัวหน้าโจ้ยเอ้ยสำหรับ เสี่ยเต้ยนี่พูดผิดพูดถูกไปทายหัวหน้าโจ้ยจนติดปากเรียกเป็นหัวหน้าโจ้ยเลยนี่ ก็บอกแล้วว่าเสี่ยเต้ยนี่งานละเอียดนี่ต้องยกให้แกเลยครับเก็บทุกช็อต ไม่ว่าจะเป็นก้อนดินเล็กๆน้อยๆเก็บหมดเลยนี่ก็ ตัดแล้วนะยังไม่พอใจนี่มาขูดให้มันตรง ให้ไม่ไม่ให้มันตรงดิให้มันเอียงให้มันเอียง ป้องกันดินพังฮะนี่นี่ถูเลย ขยายบ่อเก่าครับบ่อนี้ เสียดาย น่าจะเก็บเอาไว้หน้าฝน แต่คุณตาบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าแกจะปลูกมันฮะนู่นเห็นรถ คูโบต้าสีแดงไหม นั่นแหละแกบอกว่าเดี๋ยวขุดบ่อนี่เสร็จแล้วผมก็จะปลูกมันแล้วครับ ถ้าปลูกมันแล้วคือหมดสิทธิ์ หมดทางเพราะว่าทางจะไม่มีวิ่งฮะ ไม่มีทางออกไปฮะ นอกจากปีหน้าฟ้าใหม่แหละ จึงได้มาขุดต่อ นี่ แกว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าจะต้องปลูกมันก่อน เออไอเราก็เอาแหละ เย็นนี้ได้กินปลาไหลแน่นอนแหละ เห็นหัวหน้าโจยได้ แหมตัวนิดเดียว ถึงอิ่มกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ สงสัยต้องใส่น้ำเยอะๆมะเขือเยอะๆกะว่าหาปลาไหลกันไม่เจอเลยเจอแต่มะเขือ เวลาผัดเผ็ด <laughs> ตัวนิดเดียวก็จับ ไม่แน่แหละอาจจะเจออีก อาจจะ ได้ตัวเล็กๆน้อยๆผสมกันไป สักห้าหกตัวก็ยังดีผสมกันไป ถ้าได้ตัวเดียวนี่ต้องใส่มะเขือเยอะๆนะ แล้วก็หากันว่าปลาไหลอยู่ไหนเดี๋ยวก็ถามว่าผัดมะเขือหรือผัดปลาไหล อ่ะบักต่อซูโม่ก็มารอแล้วฮะ อยากได้น้ำลึกๆคุณตาว่า เพราะว่าเอาไว้ใช้ รดน้ำรดอะไรได้เอ้ยรดต้นไม้อะไรได้ทำนาก็ได้ นี่นาพื้นนี้ก็ของแกนะ นี่ เวลา หน้านาปุ๊บไม่มีน้ำก็สูบน้ำบ่อนี้ขึ้นไปเลย ไปใช้นาข้าวได้เนี่ยไม่น่าแล้วแกถึงอยากได้ลึกๆ โอ้ ตามมาขบวนเลย วันนี้น้องนัดไม่ว่างนะ เอาเซมากุเตะมาขับแทน ถ้าใครเป็น เอฟ ซี บุญรอดจะรู้ว่าเซมากุเตะคือใครนี่วันนี้น้องนัดไม่ว่าง เนื่องจากว่าทำบุญอัฐิให้คุณย่าฮะ งานจะเริ่มพรุ่งนี้แหละแต่วันนี้เตรียม เตรียมครับเตรียมงานครับงานเริ่มพรุ่งนี้วันนี้เตรียมงานก็เลยไม่ว่าง ก็เลยให้เซมากุเตะมาขับแทนวันนี้ อ่ะเสี่ยเต้ยก็คงดึงต่อ นี่ ไม่มีเบิร์มนะ เราต้องดูสภาพดินด้วยครับ เดี๋ยวจะว่าอ้าวบุญรอดขุดบ่อลึกๆผมเคยเห็นมีเบิร์มหรือมีชานพักอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่เลย ก็ดูด้วยครับดูสภาพดินด้วย อย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่มีพังครับถ้าบ่อดินมีหินอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีพัง แต่ต้องเอียงนะ ไม่ใช่ว่าขุดตรงๆต้องเอียงครับถ้าเอียงแล้วไม่มีพังแน่นอนนี่ด้านนี้เตียเตอร์ก็เอียงให้ จัดฉากให้สวยงามเลยนี่ นะฮะเอียงไว้ให้พร้อม โอ้ดินไม่ต้องพูดถึงครับ เหลืออีกเยอะ เหลืออีกเยอะครับดิน เดี๋ยวขุดตัวนี้เรียบร้อยก็ จะปล่อยน้ำฮะตรงนี้ลงฮะน้ำก็มาจากบ่อเก่านี่แหละไม่เยอะครับประมาณ นิดเดียวสิบเซน สิบห้าเซนฮะน้ำเนี่ยเดี๋ยวรอให้เสียเต้ยขุดเสร็จก่อนแล้วก็ จะปล่อยน้ำลงมาแล้วก็มาเอาตรงที่น้ำนี่ได้อีกฮะ อันนู้นขี้โคลนนะ เอาโปะไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะขยายไม่ขยายดี แต่คุณตาเขาไม่ ซีเรียสอยู่แล้วเขาบอกว่ายังไงก็ ถ้าไม่ลอกฝั่งนู้นให้คุณตาก็ไม่เป็นไรแต่ขอฝั่งนี้ให้ลึกๆว่าอย่างนั้นนะอ่ะก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้โห เอากระเป๋งมาตั้งไว้อย่างดีเลย <laughs> เจอปลาไหลแทบหงายเลยผมเมื่อกี้นี้ <laughs> ตัวมันใหญ่เกินไป อ่ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้พามาดูเจ้าก้านยาวเลยฮะ มัวแต่ติดธุระเลยไปถ่ายแต่หัวหน้าโจได้คลิปเดียว นี่มันต้องมีที่กั้นไว้นะ ถ้าไม่มีที่กั้นรับรองลงบ่อแน่ นี่เห็นไหม ละเอียดจริงๆครับเสี่ยเต้ยเล็กน้อยๆก็เก็บหมด ไม่ยอมต้องให้สวย ทำงานแล้วต้องทำให้สวยทำให้ดีฮะ อืมอ่ะตัดคนไป อืมนี่ เอียงพอใจยังนี่ อ่ะถอยมาแล้วครับเซมาคุเตะเราวันนี้ ต่อด้วยหัวหน้าวาย อ่ะวันนี้ผมก็พามา เจอเจ้าก้านยาวครับกับทีมงานของบุญรอดครับยังทำงานอยู่นะครับทำเรื่อยๆช่วงนี้ก็พอได้มีงานทำอยู่ฮะ ไปเรื่อยๆครับเหมือนรถขายโอ่งเนี่ยฮะไปเรื่อยๆเอา เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ